และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่จะต้องบอกลาใบเลือกอาวุธขุนพลเซตนี้กันสักที เพราะด้วยความที่ว่าณปัจจุบันนะครับขุนพลในทั้งหมด สิบสาม ตัวในเซตนี้มันไม่ตอบโจทย์การใช้งานแล้ว แล้วยิ่งเวลาผ่านไปนานขึ้นนานขึ้น ขุนพลตัวใหม่ที่กำลังจ่อคิวจะเข้ามาเนี่ยมันก็ผลักขุนพลเก่าลงไปเรื่อยๆ ในเมื่อขุนพลเก่าเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ปรับปรุง พอมีโอกาสได้ปรับปรุง ก็ดันทำมาห่วยแตกซะงั้นในส่วนของสกิลอาวุธ ถ้ามองในเซตนี้จะมีสองตัวที่ยังอยู่รอดมาจนถึงณปัจจุบัน นั่นก็คือสวินชัยกับเหยียนเตียวเสี่ย คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมจะแนะนำเลยว่าไม่สวินชัยก็เหยียนเตียวเสี่ย หนึ่งอาวุธมันหาง่ายได้จากใบเลือกใบนี้แค่ลงด่านสงครามหนึ่งร้อยวันด่านที่ยี่สิบห้ากับด่านที่สามสิบก็ได้มาแล้ว แล้วในเซตนี้นะครับก็มีขุนพลอยู่สามตัวที่ผมปั้น นั่นก็คือเสี่ยวเฉียว ต้าเฉียว แล้วก็ซุนสร้างเซียง สามตัวนี้ผมทำอาวุธเป็นบวกห้าเรียบร้อยแล้ว ทุกคนคิดดูนะครับว่าพอผมลงสงครามหนึ่งร้อยวันแล้วผมได้อาวุธเซตนี้มาเนี่ย ผมไม่รู้จะทำกับมันยังไง ถ้าจะโยนทิ้งเลยก็คงจะเสียดาย ถ้าจะเก็บไว้ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ปั้นตัวไหนต่อ เดี๋ยวต้องรอดูว่าครบรอบสามปีเนี่ย จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนอกจากที่เอ่ยเอาไว้ ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ แล้วนะตอนนี้เกมนี้ผู้เล่นใหม่มันไม่มี ผู้เล่นเก่าก็ทยอยออกไปเรื่อยๆ พอผู้เล่นเก่า <laughs> พอผู้เล่นใหม่ไม่มีกลายเป็นว่าอาวุธขุนพลเซตนี้มันก็ไม่ตอบโจทย์แล้ว มันก็ไม่มีใครปั้นอ่ะถ้าจะไล่มาเลยนะครับ อย่างสวินชัยเนี่ย เข้ามาตอนแรกเนี่ย จุติสองโคตรว้าว แล้วก็เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก พอเข้ามานี่หลายๆคน โอ้โห ควานหาดาวกันเต็มเลย รีหาดาว ใช้ก่อน เวอร์ก่อน สวยก่อน แล้วอาวุธ สกิลอาวุธก็เป็นสกิลน้ำแข็งจับ หก turn หรือเจ็ด turn นะ ผมจำไม่ได้ แล้วก็ลด def ด้วย มันเป็นอะไรที่โอ้โหโคตรโหดอ่ะ ณ ตอนนั้นนะ โหดมาก ทีนี้ต่อมาในส่วนของเหยียนเตียวเสี่ย ก็ไม่มีใครคิดเช่นกันว่าจะมีจุติสองเข้ามา แล้วในส่วนของ status เนี่ย ก็เป็นรอง top รอง top ในเกมนะ เพราะว่าลิโป้เนี่ย status สูงที่สุด รองลงมาก็คือเหยียนเตียวเสี่ย แต่ว่าพลาดไปนิดนึง สกิลอาวุธ เป็นกลายเป็นเพิ่มเพดาน เอช พี ขึ้นไป แต่ก็โอเคนะ เพราะว่าเหยียนเตียวเสียเนี่ยเป็นธาตุลม ก็อาจจะมองแล้วว่าถ้าเกิดธาตุไฟโจมตีเข้ามา มันอาจจะเกิด one turn kill ขึ้น เขาก็เลยอยากให้เธอเนี่ยมี อ่า เอช พี ที่สูงขึ้น เพื่อแบบว่าให้ยื้อได้ไปอีกหนึ่ง turn ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะ เพราะด้วยความที่ status กับ skill เนี้ยมันเวอร์แล้ว มันโอเคแล้ว เขาก็เลยไม่อยากให้ skill อาวุธมันเวอร์เกินไป ทีนี้ตัวที่สามนะครับ ตัวเนี้ยเราได้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลย นั่นก็คือไช่เหวินจี ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ได้ดีอยู่ ณ ตอนนั้นนะ โอเคอยู่ เพราะว่ามี skill ที่เป็น skill อัปเกรดขึ้นมา ในส่วนของ skill เวท ห้าเป้า สายฟ้าฟาด เรียงแถวหน้ากระดาน แต่ว่าความแรงเนี่ยมันไม่ได้แรงกว่าเวอร์ชั่นปกติมากเท่าไหร่ แทบจะไม่เห็นความแตกต่าง ก็อย่างว่าแล้วเป็นขุนแจกตอนเริ่มต้น ได้มาบางคนโยนทิ้งไปเลยก็มี <laughs> ทีนี้มาดูในส่วนของตัวต่อมาเนี่ย อันนี้เสี่ยวจิน เสี่ยวจินนี่ก็ได้ buff เพิ่มค่าความเสียหายให้กับ skill ของตัวเอง ก็กลายเป็นว่า status ก็ไวสุดโต่ง skill ถึงแม้เป็น skill จุติสอง แต่ก็ไม่ตอบโจทย์การใช้งาน แล้วมันดู ดูยังไงล่ะ ดูงานรีบๆนะครับ ไม่เหมือนกับสวินชัยกับเย็นเตียวเสียนี่ดูประณีต พอมาถึงเสี่ยวจีนเนี่ย อุตส่าห์มีจุติสองทั้งทีก็ไม่ทำให้มันว้าวไปเลยเนาะ ทำมาแบบทุเรศมาก มันก็เลยหายไปเลย ไม่มีใครคิดอยากจะปั้นเลย ถึงแม้จะมีอาวุธฟรีก็ตาม ต่อมาเสี่ยวเฉียว ตัวนี้ผมปั้นอยู่ แล้วก็ใช้ได้ดีในระดับหนึ่ง คือ skill เธอมีกระจกทองอยู่แล้ว แต่ว่าพอเป็นเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมา ในส่วนของ skill อาวุธ มันก็มี heal ตอนจบ turn ถ้าเป็นระดับห้าก็คือ heal turn ละห้าร้อย ก็พอช่วยได้ แต่ตอนนี้ในส่วนของการ heal เอช พี เด้งขึ้น ห้าร้อย ห้าร้อย ทุก turn เนี่ย มันช่วยไม่ได้แล้ว เพราะว่า damage มัน over เกินกว่าจะช่วยได้แล้ว แต่ก็กันสถานะได้ดีเลย อย่างน้อยก็กันกวนอูมืดได้ แต่ตอนนี้ต้องพัฒนาแล้วนะ ในส่วนของ skill กระจกทองเนี่ย อยากให้ไต้หวันทำมาสักสามเป้าก็ยังดี หกเป้าดูจะโกงเกินไป ถ้ามีกระจกทองหกเป้ามาเมื่อไหร่นะ ขุนสถานะเกือบทุกตัวจะตก meta ทันที มันก็เลยดูจะโกงไป เอาเป็นว่ารอดูในอนาคตอาจจะมีสามเป้าขึ้นมา เดี๋ยวต้องรอดู ทีนี้ต่อมาในส่วนของตัวเนี้ยก็เป็นซุนสร้างเสียงซึ่งผมก็ใช้อยู่ แล้วสกิลอาวุธของเธอ ก็มีความแรงเทียบเท่าระดับมังกรอัคคีเวอร์ชันปกติ แต่ก็ยังว่าแหละ มันก็ไม่มีใครคิดจะปั้น เพราะว่าเขาก็คงจะคิดว่า เฮ้ย ไหนๆจะปั้นทั้งทีเสียเวลาปั้นทั้งที ก็ไปปั้นตัวที่มีมังกรอัคคีเลยไม่ดีกว่าหรอ อย่างเช่นลิโป้ เหวินหยาง หรือแม้แต่แม่ทัพเซี่ยงอวี่ จริงไหม ใครจะมาเสียเวลาปั้นซุนสร้างเซียง คือต้องบอกเลยว่าขุนพวกนี้มันเป็นเซต เซตขุนพลที่ดีต่อใจ ทีนี้มาดูในส่วนของขุนพลตัวต่อมาที่กำลังจะเลือนหายไปนั่นคือต้าเฉียว ต้องบอกเลยว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่ง เอามาใช้ในประลองนะครับ ส่วนใหญ่เลยของผมเอามาใช้ในประลอง ก็จะเห็นจากหลายๆคลิปเลย ต้าเฉียวผมเนี่ย ป่วนได้พอสมควร คือสร้างความรำคาญให้คู่ต่อสู้ได้ ค่อนข้างมากอยู่ ไม่รู้จะทำอะไรก็กางกระจกลมหรือไม่ก็ซ่อนกาย แต่ก็ต้องบอกว่าสกิลอาวุธเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ คือมันช่วยเพิ่มค่าความเสียหายให้กับต้าเฉียว แต่ต้าเฉียวจุติสอง มีแค่สกิลโจมตีต่อเนื่องแล้วมันไม่ได้ใช้ มันก็เลยกลายเป็นว่า มีอาวุธไว้ประดับบารมีเฉยๆ ทีนี้ตัวต่อมาต้องบอกว่าเละเทะมากตัวนี้ ตัวนี้มีชื่อว่าเจิ้นหมี่ คือแต่ก่อนเนี่ย อาจจะมีคนใช้อยู่อาจจะมีคนปั้นอยู่ แต่พอสกิลอาวุธโผล่ออกมา มันก็ไม่ได้ทำให้เธอดูเก่งขึ้น เพราะมันแค่เพิ่มค่าปัญญานิดหน่อยเอง แล้วสกิลอาวุธของเธอก็เป็นน้ำไอไม่ใช่ แล้วสกิลของเธอเนี่ยก็เป็นน้ำพุทะลวง ซึ่งพอ buff buff ค่าปัญญาเข้าไป <laughs> มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ไง มันก็เลยเป็นขุนพลที่ไม่มีใครจะใช้ ก็เลยกลายเป็นว่า ก็เป็นขยะดีๆนี่เองนะ อาวุธชิ้นนี้ได้มาก็คงโยนทิ้งไปเลยอะย่อยไปเลย ต่อมายิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทำเสียหายอย่างหนักมาก นั่นก็คือเตียวเซียน ตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงคิดอยากจะปั้นอยู่ ผมเชื่อว่าผู้หญิงที่เข้ามาเล่นเกม Ts online เนี่ย หลายๆคนปั้นเตียวเซียน เพราะว่าเวลาเดินไปไหนเนี่ยมันดูสง่างามมากเลยนะ โมเดลเขาทำออกมาได้ดีมาก แต่สกิลอาวุธพังมาก ใส่ buff ว่องไวมา คือสกิล buff ว่องไวเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ควรจะมีในเกม มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับในเกม ควรจะตัดออกไปเลยสกิลนี้ทำออกมาได้ยังไงเละเทะมากจริงๆ มันก็เลยทำให้เตียวเซียนเนี่ยหมดราคาไปเลย แทนที่จะเก่งขึ้นกลับแย่ลงกว่าเดิม ตัวต่อมาเนี่ยเป็นเตียวโป้ เตียวโป้นี่ก็หลายๆคนเนี่ยก็เลือกที่จะใช้เหมือนกัน เพราะ skill อาวุธก็ค่อนข้างดี ดีมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าดีมากๆ เพราะว่า สามารถ สลายได้สามเป้า แล้วก็ ทำให้เลือดเด้งด้วยพอจบ turn แล้วก็เด้งขึ้นเยอะด้วยนะครับ เป็นหลักพันเลย แต่ก็ยังว่าแหละพอคนจุติสอง มันก็มีสลายหกเป้า การจะมาสลายสามเป้า อาจจะไม่ทัน การใช้งาน คือยุคนี้ต้องสลายหกเป้าละ ด้วยสถานะที่เจอณปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นสลายสามเป้าเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ มันก็เลยต้องเลือนหายไปอีกหนึ่งตัว ทีนี้ต่อมาในส่วนของเตียวก๊ก เตียวก๊กนี่ก็พอสวมใส่อาวุธประจำกายเนี่ยก็จะเป็น skill กระจกเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรด ไม่ใช่กระจกทองนะครับ เป็นกระจกธรรมดานี่แหละ ที่สะท้อน damage กลับไป แต่เหมือนกับว่าพอเตียวก๊กใช้ skill อาวุธมันจะกลายเป็น buff damage ไปด้วยในตัว อันนี้ผมยังไม่เคยลองใช้เลยนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครใช้ด้วย ก็เลยไม่รู้ว่ามัน buff damage เพิ่มขึ้นไปเยอะขนาดไหน หรือมีใครลองใช้แล้วบอกหน่อยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า skill ไอ้โมเดลจุติสองเนี่ยมันเท่มันหล่อมาก แล้วก็เชื่อว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยเคยคิดที่จะปั้นแบบ อยู่ในตี้เดียวกัน จะปั้นเตียวก๊กเตียวโป้เตียวเหลียงเอามาใช้ skill จิต แต่ก่อนเนี่ยคือได้เห็น skill จิตของสามตัวเนี้ยรวมพลังกัน โอ้โห โคตรแบบ โคตรว้าวอ่ะ แล้วก็เคยมีความคิดว่าอยากจะปั้นอยู่ในตี้เดียวกัน แต่ตอนนี้ล้มโปรเจกต์ไปนานแล้ว พอจูเกอกัวเข้ามาเตียวก๊กก็ ผมก็ลบพับโปรเจกต์เตียวก๊กไปเลย เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมรีรีดาวมาจนเจอ แล้วก็เคยคิดอยากจะปั้น แต่ตอนนี้ก็พับโครงการไปเรียบร้อยแล้ว เอาไว้ก่อน ตัวต่อมานะครับก็คือจางหลู่ ตัวนี้ก็เป็น buff ว่องไวเหมือนกัน ในส่วนของ skill อาวุธ แล้วก็ต้องบอกว่า ไม่ได้มีใครคิดที่จะปั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และทำ skill อาวุธออกมาก็โหลยถ้วยอีก ยิ่งแบบจมดินไปเลย เงียบหายไปเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกจะมีอัญเชิญดินด้วยนะ จางหลู่เนี่ย แต่ status กับ skill มันไม่ตอบโจทย์เลย ทั้งสองอย่าง มันก็เลยไม่มีใครใช้ เพราะฉะนั้นได้มาก็คงโยนทิ้งเช่นกัน ตัวสุดท้ายตัวนี้มีชื่อว่าเตียวเหลียง เป็นธาตุไฟ แต่ skill ไม่สุด สกิลอาวุธเนี่ยพอได้มากลายเป็นว่า buff เพิ่มค่าปัญญา ถามว่าเพิ่มค่าปัญญา เพิ่มเยอะไหมไม่เยอะนะครับ มันก็จะเหมือนกับ สกิลของเจิ้นหมี่ อันเดียวกันเลย พอเข้ามาในฉากต่อสู้แล้วก็ buff ปัญ boost ปัญญาขึ้น ถามว่าสกิลที่ติดตัวมานะมันแรงไหมมันก็ไม่ได้แรงนะครับในส่วนของเตียวเตียวเหลียงเนี่ย คือถ้ามีสกิลจุติสองหรือมีสกิลกวาดดีๆเนี่ยผมมองว่าจะ work มาก เสียดายมากเลยตระกูลเตียวเนี่ย นี่แหละครับวันนี้ผมเลยชวนทุกๆคนเนี่ยมาดูว่า วันนี้ ขุนพลเซตเนี้ย กำลังจะต้องอำลาไปแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนพอลงด่าน ยี่สิบห้า หรือแม้แต่ด่าน สามสิบ เนี่ยก็คงโยนทิ้งเริ่มโยนทิ้งกันแล้วไม่มีใครใช้เซตนี้กันแล้ว แล้วถ้าอนาคตอันใกล้เนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนของรางวัลในสงครามหนึ่งร้อยวันเนี่ย แน่นอนว่า มันก็จะกลายเป็นขยะดีๆนี่เองแล้วก็ไม่รู้จะลงไปเพื่ออะไร เอาเป็นว่าอีก กี่วันอีกสิบห้าวัน จะถึงวันครบรอบสามปีของเกมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเข้ามาบ้าง ขอให้สามารถเรียกผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่เข้ามาได้เยอะๆนะครับเกมจะได้กลับมาคึกคืนอีกครั้ง ตอนนี้คนหายไปเยอะมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย